พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวคือเก่าค่ะพี่น้องขา ว่าแม่นหยังเด้ หลายเมนูจนสวย ตอนนี้พระเพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็รับแขก รับแขกกันไปพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดเมนูอีกนะคะ เมนูหยังรู้บ่ รู้บ่ ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง ผัดผักนะคะพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นจั่งใด ผัดผักหม้อใหญ่ๆ น่ากินไหมคะ พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู โอ้ เป็นตาแซ่บพี่น้องค่ะ ผมเฮ็ดหลายๆ พี่น้อง เห็นปะ มื้อนี้ผัดผักเป็นแม่ครัว เพิ่นถ่ายคลิปเอาเองพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดา <laughs> แล้วเมนูของเราอีกอันนึง เราก็จะทำน้ำยาขนมจีนหม้อใหญ่ๆ พี่น้อง เอาออกไปตั้งไว้พี่น้องเขากินนะคะ น้ำยาขนมจีนทอดไก่ทอดปลานะคะ เมนูวันนี้ ตำบักหุ่งพี่น้อง มื้อนี้เฮาใส่เส้นได้นะคะ ตามประเพณีของเฮา ในเมื่อเฮาเฮ็ดภารกิจแล้วแล้ว เฮาสามารถเอาเส้นมาทำได้ เฮาก็ตำบักหุ่งข้าวปุ้น อาหารหลักพี่น้อง ทอดหมู ทอดไก่ ทอดปลา เข้ากันดีปานหยังพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ผู้ใดอยากก็มาเด้อ มื้อนี้โฮมบุญนำกันจ้า